แกะกล่องเรียบร้อยนะครับ ผมก็อันนี้ก็คือแผ่นที่เขาให้มานะครับ แต่เครื่องผมแปลงแล้วไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเมมนะครับ เป็นเมม 120
ค่ะท่าน
เอ๊ะ เปลี่ยนเมมเป็น 64 กิก ผมชอบตรงนึงนะ ของรุ่นนี้คือมันถอดฝาหลังได้ เห็นปะ ตัวนี้เป็นตัวนิวนะ เห็นชัดไหม
ตอนนี้ทุกคนกลับมาอยู่เพราะอำนาจ
เมล
ฉันจะไม่มีวันยอมให้ใครทำร้าย
ลบ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราลองเทส 3D ดู ปึ๊บ เอา แป๊บนึง โอเค ระบบ 3D ใช้ได้นะ ระบบ 3D ครับ
คุณยังรู้ว่าคุณใหญ่
ลองเทสละ เสียงใช้ได้นะครับ
ก็มันถึงใจพี่ชายผมเหรอครับ
เสียง เอ้า ไอ้
ที่คุณนัดผมมาวันนี้ เพราะว่าเรื่องมาร์คใช่ไหม
ปุ่ม
คุณใหญ่กับเจ้าสัวหวังคิดจะทำอะไรกันแน่
นี่เรามีเกมบอยคัลเลอร์ คือผมชอบนะ เกมบอยคัลเลอร์ อันนี้
ว่ามาร์คเป็นพี่ชายผมที่ต้องการจากอเมริกา
PC Engine
คุณก็เห็นประวัติเขาในเว็บแล้วนี่
ประวัติในเว็บจะตัดแต่งต่อเติม หรือจะโพสต์อะไรปลอมๆก็ไม่เห็นยาก
ก็ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น แล้วคุณจะดูทำไม แล้วถ้าสมมติว่ามาร์คกับเมคินเป็นคนเดียวกัน แล้วว่าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
เพื่อแก้แค้น
โอเค เรามาเป็น
ฉันผ่านความเจ้าเล่ห์ ความอาฆาตแค้นของคุณใหญ่แล้วก็เจ้าสัวหวังมาไม่น้อย สองตระกูลนี้ทำเพื่อผลประโยชน์ เพื่ออำนาจ เพื่อการแก้แค้น
โอ้ย
ต่อให้ต้องทิ้งชีวิตเดิมไป มันก็ไม่ยากสำหรับคุณใหญ่
เฮ้ย คือเห็นแล้วแบบ
คุณยังไม่ลืมเมคินใช่ไหม
แล้ว DS มันเอาไว้ไหนวะ อ๋อ นี่ DS เดี๋ยวผมจะลองเล่น DS ดู โอ้ย มีโปเกมอน DS ด้วย เฮ้ย ดีแล้วไม่ต้องใส่ตลับ R4 ไม่ต้องใส่ตลับ R4 ดีตรงนี้แหละ เดี๋ยวกำลังโหลดแป๊บนึง ตัวนี้ผมใส่เมม ตัวนี้มันเป็น32 กิก เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น 64 กิกพอ
ถ้าเราได้ทำด้วยกัน
เพราะว่าถ้าเยอะกว่านั้น
งั้น
กลัวจะ อ๋อ เล่นคุกกี้มาม่าได้ นี่มัน เดี๋ยวลองทดสอบดู Mario Kart โอ้ มีปกด้วยนะ
คิ้วผูกบนแล้ว แก่กว่าวัยนะครับ
นี่เครื่องสำอางฉันหลุดหมดแล้วปะเนี่ย
สวยเหมือนเดิมเลย
เฮ้ย เล่นได้จริงว่ะ
ผมชอบเวลาคุณยิ้มนะ ผมยังจำวันแรกที่เราเจอ ไปนั่งลง ช่วงหลังๆคุณจะไม่ค่อยยิ้ม
ผมลองทดสอบดู
ใช่ไหม
แต่รู้สึกจับถนัดมือขึ้นนะ
ผมอยากเห็นคุณมีความสุข
แต่เราทดสอบดู
มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณใหญ่หรอกค่ะ
ว่าปุ่มมันใช้งานได้ปกติไหม
มันคือความรับผิดชอบของฉัน ฉันไม่ได้ทำงานเพราะมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องที่ในวงแล้วก็เรื่องรอบข้าง ฉันเครียดที่มองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง ที่ฉันได้ทำงาน
กดได้ปุ๊บปุ่มจ้ะ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง
ทำไมถึงรู้สึกว่าคุณเป็นความสุขก่อน นอกงานอย่างเดียวต้องทำอะไรด้วยคุณ แล้วแน่นอนด้วยว่า ถ้าไม่ทำงานที่ไม่เห็นคุณงานด้วยใช่ไหม
อนาล็อกต้องเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนเป็นสีดำ
คุณก็รู้มาแหละว่าฉันเครียด
ยางมันเริ่มเหนียวแล้ว
แต่เรื่องที่ฉันไม่ได้ทำงาน คือเรื่องคุณ ไม่ช่วยคุณก็ลองถูกไม่ได้
หรือ เด็กที่คุณช่วยเป็นคุณงาน คุณก็ไม่ทำอะไร นอกจาก
ความสุขเหรอ
ลองเล่นจบตานี้ก่อนแล้วผมจะไปลองเทส 3DS ดู
แต่คุณไม่ถึงตอนนี้คุณ
คนร้ายฉันต้องเป็นคนเดียวกันแน่นอน แน่ใจว่าไม่ใช่เด็กของคุณที่อยู่ในตัว ถ้าปลอมแล้วก็ไม่ใช่เด็กที่อยู่ ยังไงแม่ใหญ่ก็ดิ้นไม่หลุดแน่
เช้าวันนี้โจ้มือนี่ได้เข้ามามอบตัวกับตำรวจช่วยพระเจ้าหลังจากนั้นก็รีเมควสารคดีเพียง5 นาที เอาล่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่านายในอีกหนึ่งวารคดีเรื่องราวของพ่อข้าในยุคนั้นอาจจะเป็นคนหรือเปล่าต้องติดตามตอนนี้กันต่อไป
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ปริน และไอ้โจ้มือนี่มันเป็นใครเรารู้จักมันด้วยเหรอ
โวยวายก่อนได้ไหม
ว่ามันมาริโอครบทุกภาคเลยอะ
ขออนุญาตค่ะ มีอะไร ท่านรองอำเภอหนองหัวโค้งค่ะ เชิญ
โอเคเดี๋ยวลองเกมอีกเกม
คงเห็นข่าวเรื่องโจ้มือมีดแล้ว นายโจ้ซัดทอดว่าคุณปรินเป็นผู้จ้างวานในคดีฆ่านายพุทธที่เอสคลับเมื่อ6 เดือนก่อน ผมต้องขอเชิญคุณปรินเข้าไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ
มันโกหกค่ะท่านรองอย่าไปเชื่อมันใส่ร้ายลูกฉัน
จะจริงหรือเท็จคุณปรินก็ต้องไปให้ปากคำ
อะไรวะ
เชิญครับ
ท่านรองแน่ใจได้ยังไงล่ะคะ ว่าไอ้โจ้มือมีดมันเป็นฆาตกรจริง
นายโจ้มอบตัวพร้อมกับภาพของนายพุทธที่ถูกแขวนในที่เกิดเหตุ เป็นภาพที่ส่งให้กับผู้จ้างวาน ท่านรองไม่ใช่เจ้าของคดีไม่ใช่ ตอนนี้คดีนี้ถูกโอนมาให้ผมดูแล เพราะที่เราสืบทราบมาว่าคุณปรินเป็นเพื่อนและเป็นคู่ปรับกันผู้กองโรงพักเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้ผู้กองโรงพักก็กำลังโดนสอบสวน เพราะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนายพุทธ ถ้าคุณปรินหมดข้อสงสัยแล้วเชิญครับ ผมไม่ผิด ท่านตามผมไป
ไม่นะไม่
รู้สึกเหมือนภา
ลูกฉันไม่ได้ทำ ลูกฉันไม่ได้
พนิว
ลูกฉันถูกใส่ร้าย
จะไวกว่า ในตัว 3DS ธรรมดานะรู้สึกความรู้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะแต่คิดว่าน่าจะใช่อะ กราฟิกมันไวกว่าอันนี้ในความคิดผมนะ ไวกว่าแล้วก็ต้องขี่ไวกว่าเดิมอะ
ฉันไม่เข้าใจเลยอะทำไมอยู่ดีๆไอ้โจ้มันถึงซัดทอดคุณยายแบบนั้นอะทั้งที่พวกเรา
แต่ยังไงก็ช่าง ตำรวจสืบสวนนะ
มองไม่ออก
ผู้ชื่อผมก็ดังก็ทำไงกันด้วย
ท่านรองใจเย็นก่อน ผมรองจะเอามือไปปิดปากท่านรอง ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะคะ
ใคร
โอเค รู้สึกเหมือนจะไวกว่า แล้วก็ จับถนัดมือ เฮ้ย จับถนัดมือขึ้นนะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ เนี่ย เท่าที่สังเกตดูนะครับ มันปุ่มมันลอยๆนะ มันจะไม่ปิดนิดนะ มันเหมือนมันไอตัวเนี้ย มันจะมาดันจอไว้ โอเค มันจะดันจอไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะดันจอไว้นะครับ เราเปลี่ยนอนาล็อกก็จบละ สวยงามมาก ขอบคุณภาพสวยๆอีกทีหนึ่งจ้า โอเค